รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
In the other side of window, it had waiting for someone to go. Sing always over the shoulder and go away. Say hi, over 1,000 miles. Say hi for the best trip of life. Say hi, it's the sound from inside. It take me to the world wide. Let's say hi.
สนับสนุนโดย สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ติ๊กได้พาคุณผู้ชมค่ะ มาเที่ยวกันที่มัลดีฟค่ะ ติ๊กได้พาน้องเพื่อนและก็น้องออมค่ะ นั่ง seaplane มายังรีสอร์ทที่ชื่อว่า Angsana Velavaru กันค่ะ วันนี้นะคะ ติ๊กจะพาน้องๆไปทำกิจกรรมอะไรกันบ้าง พบกับไฮไลท์ของรายการวันนี้ก่อนค่ะ ของเพื่อนเป็น
ของเพื่อนเป็นสเต็กเนื้อแต่ไม่ใช่เนื้อธรรมดานะครับ
อุ้ย
อ่ะฮะ
วากิวป่ะฮะ
กิ้วกิ้ว
เนื้อทะเล
เฮ้ยมุกเหรอ
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย
ไปผ่านปล่อย
เฮ้ย
โอ
ผ่านปล่อยผ่าน
้ย
พี่ติ๊กเหมาเรือเลยเหรอครับ
ใช่
สุดยอดอ่ะ
ไปเราจะไปเกาะที่ชื่อว่า
อะไรคะ
กรมอุตุ
อุดุ
โอโด มาปิกนิกกัน
อันนี้โต๊ะพวกเราใช่ไหมคะพี่ติ๊ก
นับเก้าอี้ก่อนสิ
สองเอง
2
ตาย
เขาสำหรับคู่รักเขาเลยจับไป2ที่
ตอนแรกพี่ติ๊กบอกออกว่าเดี๋ยวเราจะไปมีปาร์ตี้บาร์บีคิวกันนะคือภาพอ่ะไม่ได้อย่างนี้เลยนะ
เออไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนี้เลย
เป็นยังไงนั่งกับทรายปูเสื่อ
ปิ้งเสียบไม้กัน
เหมือนที่บ้านเรามีส้มตำอย่างเงี้ยแบบ
ใช่ เสียบไม้แบบ
รถปลาหมึกมาเบรกก่อนพี่ 2ตัว
โอ้โหรถปลาหมึกเลยเหรอ
สดใสสดใสตื่นเช้าขึ้นมาวันนี้นะคะเรามาลุยกิจกรรมและท่องเที่ยวบนรีสอร์ทแห่งนี้กันดีกว่าเมื่อคืนพักผ่อนที่
ครับ
Angsana Velavaru แห่งนี้เป็นยังไงบ้างครับแต่ละคน
อ่ะออม
หลับสบายมากค่ะแต่ว่า
<laughs> ตื่นยังตื่นยัง
ตื่นแล้วตื่นแล้ว
ตื่นยังตื่นยัง
พี่ติ๊กบอกออมจะนอนเลยตลอดเวลา
จะนอนตลอดเวลาเลยคนนี้
แต่คนนี้เขาว่ายน้ำตลอดเลย
จริงป่ะ
ผมไม่ได้นอนเลย
ทำไมอ่ะมันตื่นเต้น
คิดถึง
คิดถึงอะไร
<laughs> คิดถึงที่นี่ไง
โอ้
โอ้ยคิดว่าคิดถึงคนที่เมืองไทย
ย
เอ้ยใครเหรอ
ไม่มีวันนี้ นอกรอบกันไม่ได้เดี๋ยวมาทะเลเขาต้องมาแบบเป็นหนุ่มโสด
เออใช
ไม่มีใคร่ทั้งนั้นแหละอ่ะเดี๋ยววันนี้เรามาทำกิจกรรมกันดีกว่า เพราะว่าแสงแดดสวยๆแบบนี้นะคะ นอกจากจะมาถ่ายรูปแล้ว เราก็ต้องมาทำกิจกรรมกันด้วย
อุ้ยทำอะไรคะถ้าว่ายน้ำนี่หนูบายนะคะ
ทำอะไร อยากทำอะไร
หนูว่ายน้ำไม่ได้นะพี่ติ๊ก
จริงป่ะ เฮ้ยจริงดิ อันนี้คือเรื่องจริงเหรอ
ไม่เป็นไรแต่เดี๋ยวเราจะมาว่ายเป็นที่นี่ค่ะ
ชัวร์
ใช่แข่งกับเต่าที่อยู่ตรง
โอ้โห
สุชามานะยิ่งนะคะว่ายน้ำไม่เป็นค่ะแต่โทรไปฮัลโหลสุชามามัลดีฟมาค่ะมา
นู้น
ไปดู
มาถ่ายรูปไงพี่ติ๊ก
ไปตามอินสตาแกรมนางค่ะคุณผู้ชมค่ะนางโพสต์ว่านางว่ายน้ำไม่เป็นเริ่มคิดหนักเอาไงดี
อ้าว อ๋อไม่นะไม่เป็นเหรอคะ
ว่ายน้ำไม่เป็นเหรอคะ
เพราะว่ามาที่เนี่ยคือเขาต้องเช็คทุกคนเลยว่าใครว่ายเป็นว่ายไม่เป็นบางทีแบบกิจกรรมบางอย่างเนี่ยถ้าว่ายไม่เป็นเขาจะไม่ให้ทำ
ใช่
แต่วันนี้สุชาจะทำให้คุณผู้ชมได้เห็นว่าสุชาลงน้ำได้
ใช่เพราะว่า
ไปถึงก็หวัดดีค่ะ
อืม ว่ายน้ำอย่างนั้นโห
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ว่าอย่างนั้น
วันนี้เราช่วงบ่ายๆนะคะเราจะไป snorkeling กันนั่นเองค่ะ
ครับ
แต่ว่าตอนนี้
เดี๋ยวจะ ทำไม
หิวแล้วค่ะพี่ติ๊ก
ตื่นมาหิว
ใช่หิว
ท้องร้องมากเลยตอนนี้
แล้ว
หิว
งั้นเราไปเติมพลังงานท้องกันก่อนนะคะก่อนที่เราจะไป snorkeling กันนั่นเองค่ะไปเล
ไปเล
ยห้องอาหารบนเกาะนี้มีอยู่ห้องอาหารเดียวชื่อว่าอาซูโร
ย
ตรงนี้ค่ะ
ค่ะ ห้องอาหารเราอยู่ฝั่งนี้ฝั่งนั้นก็มีอีกหนึ่งเกาะเป็นเกาะกิจกรรมนะคะก็คือเกาะที่ชื่อว่าเวราวารูนะคะเป็นชื่อของรีสอร์ทแห่งนี้เลยเป็นเกาะที่ทำกิจกรรมอยู่ฝั่งนู้นค่ะแต่เดี๋ยวเราเข้าห้องอาหารตรงนี้ก่อน
เวลาวารู
อาซูโร
อ๋อนี่
<laughs>
เราจะไปไหน
นี่นี่อยู่นี่
ออมจะไปฝั่งทะเล
เมื่อกี้เราจะไปไหน
เราไปนะห้องอาหารค่ะอ
ทางนี้ใช่ไหมคะ
อมตื่นออมเคลียร์คุณผู้ชมก่อนด่วนตื่นยังตื่นยังเคลียร์
ไม่เราเดินวนแล้วก็เราเดินเข้าประตูนู้น
อ๋อตื่นแล้วนะ
ตื่นแล้วตื่นแล้ว
ตื่นแล้วนะ ชัวร์งั้นเข้าไปทานกันค่ะ
ยังขำอยู่ขำตัวเองอยู่
เดินเข้าประตูนู้น
เราก็ได้ออเดอร์อาหารกันเรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะเซตของเราหน้าตาน่ารับประทานมากๆซึ่งเป็นเซตนะคะ set course ก็จะมีด้วยกัน3จาน
ครับ
คือแต่ละท่านเนี่ยก็สามารถสั่งได้3จานคือมีทั้ง appetizer
นี่
main course แล้วก็ขนมหวาน
อืม ครับ
main course นี่ค่ะ
เราก็เลือกกันคนละเซตกันไปนะคะของออมมีอะไรบ้าง
ออมเมื่อกี้ออมสั่งไม่ถูกเลยบอกว่าพี่ติ๊กสั่งให้ออมหน่อย
จริงๆแล้วเป็นคนสั่งให้น้องๆเพราะตัวเองอยากกินคนเดียวไม่ใช่ละ
ใช่ก็เลยบอกว่าทานอะไรดีอันนี้
อ๋อ
ก็จะเป็นซีฟู้ดนะคะนำไปชุบแป้งทอดค่ะแล้วก็
เป็นกุ้ง
ทานกับ
main course เป็น
สปาเกตตี้เพสโต้ซอส top ด้วยกุ้งของติ๊กก็เป็น seared salmon นะคะแล้วก็ทานกับสลัดซีซ่าสลัดค่ะแต่ว่าจากไก่เปลี่ยนเป็นกุ้งนั่นเองค่ะ
สลัด
อืม
ของเพื่อนเป็น
ของเพื่อนเป็นปลาหมึกชุบแป้งทอดครับกับสเต็กเนื้อแต่
สเต็ก
อุ้ย
ไม่ใช่เนื้อธรรมดานะครับ
อ่ะฮะ
วากิวป่ะฮะ
กิ้วกิ้ว
เนื้อทะเล
เฮ้ยมุกเหรอ
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย
ไปไปไปผ่านปล่อย
เฮ้ย
โอ
ผ่านปล่อยผ่าน
้ย
มุกอะไรอ่ะ
ขอใหม่ทีเนื้ออะไรนะ
ไม่เอาแล้วพอแล้ว
นานๆเพื่อนเขาเล่นทีขอส่งเสริมมุกน้องหน่อยเดี๋ยว่มุกเขาจะแป้งอะไรนะเนื้ออะไรนะ
ใช
เนื้อสุดซอยรัก
โอ้ ยขำอ๋อยังไม่ได้พูดเลยเหรอ อ่ะเรามาชิมกันดีกว่าค่ะเพราะว่าเราจะได้มีเวลาย่อยก่อนที่จะนั่งเรือ
เพื่อไป snorkeling ใช่ไหมคะ
นะคะไป snorkeling กันนั่นเองค่ะ
ครับ
มาเดี๋ยวจะได้มีขนมหวาน
แล้วก็กินทั้งชุดว่ายน้ำนี่แหละ
เอ้ยอันนี้คือชุดชิลบนเกาะ
<laughs>
มาชิมของใครของมันแล้วบอกนะคะว่าอร่อยไหมโหนี่แซลมอนเขาย่างมาหนังกรอบเลยนะวันนี้ย่าง
ดูดีหมดเลยนะ
ปลาแซลมอนเขาย่างกำลังดีนะคะแล้วก็ top ด้วย white cream sauce นะคะและข้างล่างเป็นผักขมค่ะแล้วก็สามารถบีบมะนาวนะคะเพิ่มรสชาติให้มีรสชาติเปรี้ยวมันเค็มเล็กๆค่ะ
ค่ะ
ของออมมีอะไรคะ
ของออมอันนี้เป็นกุ้งชุบแป้งทอดปกตินี่ออมก็บีบมะนาวแล้วก็จิ้มกับซอสนะคะ
ทอด คือฝรั่งเขาไม่มีซอสซีฟู้ดเหมือนเรา
ใช่
มะนาวเนี่ยค่ะเป็นช่วยการตัดอาหารจากอาหารเลี่ยนๆเนี่ยค่ะทำให้รสชาติดีขึ้น เป็นไง
อืมอร่อย
อร่อยนะ
อืมใช้ได้เลยค่ะ
ของเพื่อนอะไรคะ
สเต็กเนื้อครับหั่นรอไปแล้วเนื้อทะเล
เนื้อทะเลเนาะ เนื้อทะเล
บอกช่วย
แต่จานเขาใหญ่เหมือนกันนะ
พอแล้วเนื้อทะเลเนี่ยเขิน
อะไร เขิน <laughs> กินเยอะๆจะได้โชว์กล้ามนี่มีหลายคนอยากดูกล้ามเพื่อนนะ
วันนี้ต้องถอดแล้วแหละ
ต้องถอดนะ
เพื่อรายการเซฮาย
ถ้าอยากดูนะเที่ยวหน้า
โหยมันมีข้อแม้เยอะว่ะ
โอ้ ย ข้อแม้อย่างเงี้ยแสดงว่าทริปหน้าเขาก็จองแล้วสิพี่ติ๊ก
คุณผู้ชมคะ อาจจะต้องดูเพื่อนไปมัลดีฟส์ทุกทริปนะคะเพราะว่ากัญญารัตน์รอลุ้นให้เปิดแบบว่าถอดเสื้อเนี่ย
ไม่ต้องบอกว่าทริปนี้ถอดข้างบนเดี๋ยวทริปหน้าถอดข้างล่าง
ไม่กลัวขอมาอีกทีนึงดิไอ้ก้านตรงนี้ไม่มีอ่ะมาลงก้านตรงนี้ <laughs> ของออมอะไรของออมยังไม่ตักเลยเนี่ยเราอะ
กล้ามปูไง
อืม
ก็เป็นเพสโต้ค่ะแล้ว
เส้นเป็นไง
เดี๋ยวน้ำต้องชิมก่อนแล้วก็ top ด้วยกุ้งนี่เราจะชิมแล้วนะ
งาบเข้าไป
ใช้ได้ไหม
เป็นไง
อืม
อร่อยนะ
อาหารนี่เขาอร่อยทุกอย่างเลย
ชิม ชิมชิม
ทริปนี้เราต้องอ้วนแน่ๆเลยอ่ะ เรากินทั้งวันเลยอ่ะ
โอ้ยวนตั้งแต่ทริปที่แล้วแล้ว
<laughs>
ใช้ได้ใช้ได้ค่ะ
โอ้ย
อิ่มอาหารคาว เราก็มาต่ออาหารหวานทันที
ค่ะ
ครับ
ไม่เป็นการไม่รอช้าเดี๋ยวไอศครีมจะละลายของพี่เพื่อนเป็นอะไรครับ
ครับผมต้องจัดการแล้วล่ะครับช็อกโกแลตบราวนี่
แล้วมี top เป็นไอศครีม
ไอ
ใช
ด้วย
ศครีมวานิ่ลานะคะแล้วก็ข้างบนมีช็อกโกแลตมาให้อีกด้วยของพี่ติ๊กเป็น fruit ผลไม้ในจานจัดมาอย่าง
ผลไม้
อืม
สวยงาม
เย็นๆของออมเป็น
ยังคิดนะ
อะไรเอ่ยพี่ติ๊กสั่งให้ออม
มันเป็นชีสเค้กค่ะเป็นบลูเบอรี่ชีสเค้กค่ะ
โอ้ ค่ะแล้วก็ top ด้วยใบสะระแหน่นิดนึง
เฮ้ย
มาใช้แล้วอันนั้นตกแต่งให้สวยงามไม่ top
โอเค
เอารายละเอียดอย่างอื่นเช่นแบบบลูเบอรี่สิคะลูก
อ๋อนี่ค่ะบลูเบอร์รี่น่าทานมากค่ะพี่ติ๊ก
โหเอาสาระแหน่มานะอ่ะเรามาชิมกันเลยดีกว่าค่ะเพื่อเป็นการไม่รอช้า
ค่ะ พอแล้วไว้ตรงกลางเลย กินคำหนึ่งแล้วอะ
ไม่ได้ไม่ได้
มากินด้วยเลย
อ้าว
แย่งแย่งแย่ง
อืม
แล้วพวกนางก็ไม่ชอบสั่งกันเองนะแล้วก็อยากไปกินของชาวบ้านเขาสั่ง
กินของชาวบ้านเนี่ยมันจะอร่อยกว่า
ใช่
จริงของชาวบ้านชอบอร่อยกว่าของที่เราสั่งแปลกมากเลย
จริงๆนะ
และของฟรีเนี่ยอร่อยที่สุดมากับพี่ติ๊ก
แลกกัน
มันเดี๋ยวนี้เพื่อนน่ากลัวมากคุณผู้ชมค่ะน่ากลัวจริงๆ
Say hi, the sun from inside. It take me to the world while I say hi. Say hi, the sun from inside. It take me to the world while I say hi.
สนับสนุนโดย นีเวีย เมื่อช่วงที่แล้วนะคะ ติ๊กและน้องๆได้รับประทานอาหารเพิ่มพลังกันแล้วค่ะเดี๋ยวไปชมกันนะคะว่าติ๊กและน้องๆไปทำกิจกรรมอะไรกันต่อค่ะ มาเร็วเร็วเร็วเด็กๆเร็วเร็ว
มาแล้วค่ะ
มาแล้วครับ
หนัง
โอ้โห
มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้ว
ท้องตึงหนังตาหย่อนยังไม่ทันลงเรือเลย
เราเตรียมพร้อมมากค่ะ
โอ้โห
นี่ค่ะ
พร้อมมากแล้ว
หน้ากากดำน้ำของเรา
เราเป็นหน้ากากดำน้ำนะคะของ PK เนี่ยโอ้
อืม
อุดหนุนได้นี่
โอ้นี่ พี่ติ๊กเหมาเรือเลยเหรอครับ
ใช่
สุดยอดอ
ยอด
ไปเราจะไปเกาะที่ชื่อว่า
ะ อะไรคะ
กรมอุตุ
อุดุ
โอ้ดูโอ้ยมีการเงียบนั่งเรือไปประมาณ15 นาทีตรงนั้นแบบว่าเป็นธรรมชาติที่มีแนวปะการังที่สวยงามให้เราได้ดูความสวยงามใต้น้ำกันค่ะ
ครับ
ค่ะ
ปลาพร้อมแล
ขึ้นเรือ้ค่ะขึ้นเรือ
วขึ้นเรือ
นี่เราเดินทางกี่นาทีคะพี่ติ๊ก
ก็ใช้เวลา
ชั่วโมงหนึ่ง
แค่ 15 นาทีก็พอแล้
เฮ้ย
อ๋อ
วเพราะเราขึ้นซีเพลนมาก็ไกลอยู่
วิวสวยมากเลยอ่ะ
นี่ที่เราออกมาเราก็จะเห็นบ้านที่เราพัก
แต่นี่เป็นการดำน้ำ snorkeling ที่แบบครั้งแรกของออมเลยนะคะ
อะไร
ใช่ปกติคืออยู่ที่เมืองไทยก็จะเป็นแบบ
เอาว่ายน้ำจริงๆแล้วเดี๋ยวนี้เด็กผู้หญิงไม่ค่อยว่ายน้ำหรอกเด็กผู้หญิงซื้อชุดว่ายน้ำเยอะมาก
ง่ายๆอะไรอย่างเงี้ย ถ่ายรูป
แต่ถ่ายรูป
แล้วก็ถ่ายครั้งเดียวด้วยนะ
ใช่
แล้วต้องเซ้งต่อแล้วเซ้งต่อให้คนอื่นละ
<laughs> ถูกเฮ้ย ตื่นเต้นเดี๋ยวเราลองพลาสติกออกก่อน
เอาอะไรออกครับ
พลาสติก
พลาสติก โอ้โห
อ๋ออันนี้อันใหม่เลยเหรอคะ
อันใหม่นี่ก็ใหม่
โหนี่ซื้อใหม่ให้ผมเลยเหรอครับ
คุณพี่ติ๊กซื้อใหม่ให้เลยนะ ไปครั้งเดียวน่าจะไม่คุ้มทริปหน้าน่าจะต้องมาใช้ต่อ
นั่นน่ะสิ สองคนนี้มาแรงออกแซงทางโค้ง
นึกถึงแบบ เหมือนเป็นแบบ Power Ranger อะ
ใช่ใช่
เราใกล้จะถึงจุดที่เขาจะพาเรากระโดดลงจากเรือ
อ๋อครั้งนี้คือกระโดดลงจากเรือ
ครั้งนี้เรากระโดดลงจากเรือเขากระโดดแล้วเขาจะพาเราไปใกล้ๆแนวปะการังแนวปะการังที่เราจะเห็นเนี่ยมันจะไม่ลึกเพราะว่าเราไม่ได้ดำน้ำเราเป็นแค่
ตอบเลย
snorkeling บนผิวน้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าน้ำลึกมากเราก็มองไม่เห็น แต่ว่าเวลากระโดดเนี่ยหรือถ้าเรือจอดเนี่ยมันจะต้องจอดในที่น้ำลึกนิดนึงค่ะ เพราะเขาจะทอดสมอลง ตอนนี้นะคะเรือก็มาจอดที่เราจะพาคุณผู้ชมแล้วก็น้องๆลงไปนะคะ ดูแนวปะการังกันนั่นเองค่ะเกาะอุตุนี่นะคะ เดี๋ยวเราจะว่ายนะคะ ตามกระแสน้ำไปเขาจอดตรงนี้นะคะ แล้วเราจะว่าย
ฮะเราต้องว่ายไปตรงนู้นเหรอคะ
ไปแต่ว่าไม่ต้องกลัวเพราะว่าเรือพวกนี้จะตามเราไปเรื่อยๆ
อ๋อ
เวลาเราไม่ต้องว่ายย้อนกลับมา เพราะว่าเขาจะว่าให้เราเนี่ยว่ายตามกระแสน้ำไปฝั่งนู้นค่ะ แต่ว่าจะมีคนแบบว่าที่เป็นกูรูนำพวกเราอยู่แล้ว ไปดูแนวปะการังไม่ต้องกลัว ตอนนี้พวกเราพร้อมชูชีพพร้อมนะคะ แล้วก็มีฟินเรียบร้อย ใส่ฟินเตรียมกระโดดนะคะ แล้วก็เป็นหน้ากากนะคะ ซึ่งตอนนี้เราก็ลองแบบหน้ากากแบบใหม่ดู เป็นแบบว่า full mask นะคะนี่สั่งได้จากคุณโยเกิร์ตคุณพีเคได้เลย โอเค ตอนนี้พวกเราพร้อมแล้วกระโดดลงดีกว่า เพราะว่าเขากำลังโดดลงไปดู เป็นไงคะเด็กๆได้ขึ้นมาลงน้ำแล้วขึ้นมาบนเรือแล้ว
ย
สดชื
รู้สึกไง่
น
สดชื่นครั้งแรกค่ะของสุชา
ใช
ค่ะ
ยังไงคะสุชา
่
ไม่คืออันเนี้ยมันจริงๆครั้งที่สองครั้งแรกอ่ะคือเคยเป็นแบบเป็นประมาณเนี้ยแล้วออมอ่ะเคลียร์หูไม่เป็นออมก็เลยลงไปแป๊บเดียวแล้วก็ขึ้นแล้วก็
อ๋อ
ก็เลยกลัวก็เลยบอกว่าว่ายน้ำไม่เป็นแต่วันนี้ได้ลงไปแล้วแล้วก็อยู่ดีนะคะก็ไม่สนใจค่ะเราก็
กลัว ใช่
โอ้
ห่วง
พริ้วมากว่ายอยู่คนเดียวเลย
ไว้อยู่คนเดียว
ก็เรามีชูชีพไงเราไม่จม
อ๋อ
โอเค ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีแต่ใต้น้ำสวยมากนะ
สวยมากสวย
สวยมาก
โอ้แต่ว่าปลาแบบคือเราเห็นปลาหลากสีเหมือนเล็บเราเลยมีความรู้สึกว่า
ใช่
เฮ้ยมันเยอะมากแต่เราเรียกชื่อปลาไม่ถูกเราจะเรียกปลาก็แบบชื่ออะไรวะอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> อ่าแป๊บแป๊บปลาแป๊บ
แต่ปลาตัวเล็กๆที่เป็นฝูงแบบเยอะมากแล้ว
ใช่เยอะ
ใช่
ก็มีปลาที่แบบเหมือนปลานิโม่ปลาดอลลี่อะไรอย่างเงี้ยโอ้
สีสดใส ใช่
happy มากพี่ติ๊กวันนี้ดีมา
happy มากเลย happy
ก
เดี๋ยว ตอนนี้เราไปพักผ่อนอาบน้ำอาบท่าเพราะว่าเย็นนี้มีกิจกรรมแบบเบาๆรอต้อนรับอีกแล้วเบาๆ
กิน
เบา
กินเบา
เบาๆ
ๆกินอีกแล้วตอนนี้ก็หิวอีกแล้วนะได้เอาจริงๆเลย
ๆกิน
ว่าเราว่ายน้ำกันหนัก
เพิ่งกินไปเอง
ไปเดี๋ยวขึ้นบนฝั่งกันค่ะ
Say hi to the sun from inside. Take me to the world wide. Let's say hi. Say hi to the sun from inside. Take me to the world wide. Let's say hi.
สนับสนุนโดยกระเป๋านักเรียนและถุงเท้านักเรียนตราด็อกเตอร์ เบรกที่แล้วนะคะ ติ๊กได้พาน้องๆไปดำน้ำชมโลกใต้ทะเลกันมาแล้วเดี๋ยวไปชมกันต่อดีกว่าค่ะว่าติ๊กจะพาน้องๆไปรับประทานอาหารอะไรในค่ำคืนวันนี้ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะคะของรีสอร์ท
ครับ
Angsana Velavaru นั่นเองค่ะเกาะนี้นะคะเป็นเกาะกิจกรรม
อืม
ชื่อว่าเวลาวารูก็คือเป็นชื่อของรีสอร์ทแห่งนี้เลยนั่นเองค่ะที่นี่นะคะก็จะรวมทั้ง
ใช่ก็เวลาวาลูไง
sport club นะคะ sport center สปานะคะมีห้องพัก
ค่ะ
อืม
มีห้องพักนะคะบนเกาะ
อืม
อ๋อฝั่งนี้คือเป็นแนวรีสอร์ท
ด้วยนะคะใช่เป็นแนวรีสอร์ทบนเกาะนะคะมีชายหาดให้เล่นนะคะแล้วก็มีห้องอาหารซึ่ง
ครับ
เราจะมาทำกิจกรรมบนเกาะนี้กันนั่นก็คือ
ทานอาหาร
โอ้รวดเร็วมากเรื่อง
ใช่ไหมคะ ใช่ไหม
จบ
นี้
คะพี่ติ๊ก
ถูก
นั่นไงคะ
แหมเรากิจกรรมมาทั้งวันแล
กินอะไรอ่ะหิวแล้วอ่ะหิวอ่ะ
้วกิจกรรมมาทั้งวันแล้วเราก็ต้องหาเรื่องแบบว่ามาทะเลทั้งทีนะจะกินแบบธรรมดาก็ไม่ได้เราจะต้องแบบว่ามาแบบปิกนิกอะไรเงี้ย
อ๋อไปบาร์บีคิว
beach on the beach นิดนึง
อุ้ยดีจังเลย
ดีไหมชอบป่ะ
ชอบ
ชอบแล้วงั้นไปลุยกันเลยเพื่อนทำงานได้แล้วป่ะ
หรือเพื่อนอยากจะไปเตะบอลตรงนั้น
ไม่แล้วไม่แล้วอยากกินมากเลยตอนเนี้ย
อยากกินอยากกินตาเลยนิดนึงไม่แล้วอยากกินตาปิดเชียว
หิว
ไปกันค่ะ
มาปิกนิกกัน
อันนี้โต๊ะพวกเราใช่ไหมคะพี่ติ๊ก
นับเก้าอี้ก่อนสิ
สองเอง
สอง
ตาย
เขาสำหรับคู่รักเขาเลยจับไปสองที่เรารักกัน่ป่ะ
ใช
ไม่รักกัน
ไม่รักกันไปทางโน้น
<laughs>
ไม่ควรจะ
ตรงพื้นนู่นเลย
ไม่ควร
ตอบไวมากแบบไม่ได้คิดอะไรเลยนะไม่รัก
ไม่มีสคริปต์ทีมเขาบอกสคริปต์
คิด
อ๋
มา
สักนิดออมคิดสักนิด
อ
เขาบอกเรามาว่า
งั้นออมบอกออมออมไปโดดน้ำออมจะโดดไหม
<laughs>
ไปทางโน้นค่ะคนที่ไม่รักกันฝั่งโน้น
ไปนี้ค่ะ
ถึงแล้วค่ะสำหรับคนที่ไม่รักกันนะคะเราต้องมาที่นี่
ที่นี่เลย
ขนาดมันไม่รักกันมันชอบ
นี่เดี๋ยวนะ
หน้าตาชอบมากเลย
นี่ ใครจะขอใครแต่งงานที่นี่ปะคะตอนนี้
ดีกว่า
ใครจะขอใครแต่งงานหรือเปล่า
แต่สังเกตพวกข้างหันข้างแล้วก็ไปข้างคนเตะบอลปักปักปักแล้วก็บอกว่า
ปุกปักปุกปักกันอยู่ครับ
ที่รักขอแต่งงานกันไหม
ไม่บรรยากาศมันได้มาก
ใช่ตรงนี้นี่แบบสวยมาก
ใช่แต่ชิลชิลชิลมากเพราะว่าเป็นท้องทะเลนี่กำลังจัดให้กับพวกเราอยู่ค่ะเดี๋ยวเราก็รอเขาจัดโต๊ะให้เสร็จนะคะระหว่างนี้เราก็ยืนชิมบรรยากาศไปก่อนว่ารอบๆนี้เป็นยังไงบ้าง
คือถ้าใครจะมารีสอร์ทที่นี่เนี่ยก็คืออันนี้เป็นบริการของทางเขาเลยใช่ไหมคะ
อ่าฮะ ก็คือเราก็สั่งได้ค่ะก็คือสมมุติว่าเราอยากจะทานรวมกับแขกก็ได้หรือว่าเราต้องการเป็นแบบปิกนิกแบบพวกเราเนี่ยค่ะเขาออเดอร์ไว้ก่อนได้
อืม อืม
ตอนแรกพี่ติ๊กบอกออกว่าเดี๋ยวเราจะไปมีปาร์ตี้บาร์บีคิวกันนะคือภาพอะไม่ได้อย่างนี้เลยนะ
เออไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนี้เลย
เป็นยังไงนั่งกับทรายปูเสื่อ
ปิ้งปิ้งเสียบ
อืม
เหมือนที่บ้านเรามีส้มตำอย่างเงี้ยค่ะ
ไม้กัน ใช่แบบเสียบไม้แบบ
รถปลาหมึกมาเบตอนพี่
โอ้โหรสปลาหมึกเลยเหรอ
2ตัว
คือแบบโอ้โหพอมาเห็นนี่แบบว่ามันมากกว่าที่คิดเยอะมากค่ะ
มากกว่าที่คิดคือไม่มีรถปลาหมึกมาไม่มีรถไก่ย่างมาใช่ไหม
อืม
เราไฮโซไปเลยอะค่ะอันนี้
ไฮโซ อ่ะเดี๋ยวเราไปนั่งที่โต๊ะกันดีกว่าประจำตำแหน่งของพวกเรากันค่ะ
ไปค่ะ
อาหารมาแล้วนะคะ ระหว่างที่เรารอนะคะพระอาทิตย์ก็ตกดินไปเรียบร้อย
ครับ เรียบร้อยมืดเลย
แต่ว่าก็ได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่งค่ะคุณผู้ชมค่ะท่ามกลางนะคะ เรามองไม่เห็นทะเลแต่ว่าเรานั่งหันหลังเนี่ยจะได้ยินเสียงของทะเลแล้วก็แสะ
ใช่เสียงคลื่น
เสียงคลื่นกระทบเบาๆพร้อมกับเมนูมื้ออาหารที่มาแล้วเรียบร้อยค่ะคุณผู้ชมค่ะข้างหน้าเราเป็นอะไรบ้างคะ
นี่มีสลัดค่ะ
มีเป็น starter ใช่
อันนี้ เป็นซาชิมิ
เป็นซาซิมิใครทานซาซิมิก็มีปลาอะไรบ้างคะ
อันนี้เป็นทูน่าใช่ไหมคะ
ค่ะเป็นทูน่ากับปลาซีบาสก็คือปลากระพง
กระพงขาว
top ด้วยซอส
ซอส passion fruit ค่ะนี่เราทำ
แย
เฮ้
่
การบ้าน
ยอะไรอ่ะทำไมแน่นจังเลยอ่ะ
ก็เขาอธิบายเมื่อกี้ยูไม่ฟังเหรอ
เอาเหรอ
เราอยู่เกาะอะไร
เกาะเวลานาลู
<laughs> นารูอะไรเนี่ยคือจะเอาชื่อร้านตัวเองเข้ามาผสม
อะไรอะ เอาละ เวลาวาลู
ลูน่าอะไร อ๋อ
เวลาวาลู
อ๋อ
รีสอร์ทชื่ออะไรคะเราพัก
อังสนา
อังสนา
ยัง
เหมือน
อ่ะและพัก
ได้อยู่
เราต้องทำข้อสอบตลอดเวลานะคะ
ห้องอะไร พักห้องอะไร
พักห้องอะไร
พอไหม
โอเค
เดี๋ยวขึ้นชื่อเลยแล้วกันนะคะถ้าเกิดว่าใครอยากมาที่นี่นะคะก็บอกเลยค่ะว่าจองห้องนี้นะคะ พูลวิลล่า แซงชูรี่
Angsana แซง
ไม่ใช่อัน
ไม่ใช่
จูรี่
แรกอ่ะ
เลย
นานๆสุชาจะจำได้สักทีหนึ่งค่ะที่ถามนี่ไม่ใช่อะไรนะคะเพราะว่าทวนความจำนางลืมตลอด
ใช่ลืมชื่อยาวมาก
ของเพื่อนเป็นอะไรคะวันนี้ main course ของเพื่อน
เป็นไก่ครับเขาเรียกว่าไก่อะไรอะ
เป็น baby chicken
และนี่ไม่ใช่ธรรมดาครับนี่
นี่เขาเรียงมาให้เธอถ้าสวยงามดูจัด
ข้าวโพดทะเล
ข้าวโพดทะเล
ช่วงบ่ายค่ะเพื่อน
อันนี้ก็ไก่ทะเลนะคะ
ได้กินเนื้อทะเลไปแล้วของเพื่อนเป็น
ของเพื่อนเป็นสเต็กเนื้อแต่ไม่ใช่เนื้อธรรมดานะครับ
อุ้ย
อ่ะฮะ
วากิวป่ะฮะ
กิ้วกิ้ว
เนื้อทะเล
เฮ้ยมุกเหรอ
คราวนี้ก็มากินไก่ทะเ
ไก่ทะ
โอเค
ล
เล
พอพอพอ
โอเคเอามุกของเพื่อนนะคะช่วยกันตุ่นโป๊ะป่นโป๊ะไปหน่อยนะคะ
โป๊ะ
ของออมนะคะเป็นแรม
ค่ะ อันนี้เป็นแกะทะเล
อ๋อตะเกียงทะเล
เอามั่ง
ตะเกียงทะเล
<laughs> แหลมแหลมแหลม
แรม โอ้น่ากินนะคะ
น่ากินมากค่ะ
ของติ๊กนะคะเข้ากับบรรยากาศสักนิดนึงค่ะยกจานอวดคุณผู้ชมค่ะ
นี้ไม่ธรรมดา
เป็นซีฟู้ดค่ะไหนๆมาทะเลต้องทานซีฟู้ดมี lobster นะคะเตอร์อ๋อเตอร์ก็มาด้วยนะคะมี lobster ผ่าครึ่งนะคะมี tiger prawn นะคะ
อืม
แล้วก็มีปลาหมึกย่างข้างหลังตรงนี้ก็มีทูน่าค่ะนำไปย่างไป
ครับ ครับ
grill นะคะเดี๋ยวทาน main course เสร็จนะคะเด็กๆอย่าเพิ่งอิ่มตบท้ายด้วยขนมหวานแต่วันนี้ขอเลือกเป็นผลไม้ดีกว่าเพราะว่านี้หนักแล้ว
ครับ อ้าว เอาแล้วไม่มีขนมหวานอ่ะ
วันนี้ผลไม้ไงคะก็บอกไปแล้วค่ะ
อยากกินขนมหวานเดี๋ยวไป้ต่อได้ค่ะเพราะว่าที่นี่นะคะเขาจะมีห้องอาหารหลากหลายห้องอาหารอ่ะกินก่อนเลยดีกว่ามาเริ่มกันค่ะ
โอ
ลุยเลยนะคะ
เป็นไงไก่เป็นไงครับ
เป็นไง
ย่างหนังกรอบไหม
ไก่ กรอบครับหนังเขากรอบนะแล้วก็เขาไม่ได้ชุบแป้งทอด
อ้าวแล้วเขา
เขาเอาไปย่างอาหารย่างแล้วชุบแป้งทอดแล้วพ่อคุณ
ย่างค่ะ วันนี้เมนู grill ค่ะ
อ๋ออ๋อ
ปิกนิกปิกนิกบาร์บีคิวคำว่าบาร์บีคิวคือการนำเอาอาหารไปย่าง
อ๋อย่างย่าง
ไม่มีแป้งหอมโอเค
หอมครับหอม หอมควันด้วยที่เขาย่างอะไรเงี้ย
หอมควันโอเค
ของเอาเป็น lamb ค่ะอันนี้
แล้วเป็นไงคะ
เอาว่าเขาย่างสุกกำลังพอดีเพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่สุกประมาณนี้ก็กินยากแต่ขอกินกับ ketchup นิดนึงนะคะ
ไม่เหม็นสาบเนาะ
ไม่เหม็นไม่เหม็นโอเคมาก ดีมากค่ะ
อ่ะของติ๊กบ้างเดี๋ยวมาชิม lobster กัน
คนส่วนใหญ่ที่ดูรายการพี่ติ๊กเนี่ยจะบ่
บ่นว่า
นว่า หิว
เขาเรียกว่าชม
ดูแล้วหิวอ๋อชม
เนื้อกุ้งสดค่ะเมื่อนำไปย่างก็จะมีความหอม ของเนื้อสัตว์นะคะของซีฟู้ดนั้นๆ
ตอนนี้ก็คือคุยกับออมอยู่ว่า ข้าวโพดทะเลอร่อยมาก
อร่อยมากพี่ติ๊ก
อร่อยมากจริงพี่ติ๊กต้องลองก่อน
ข้าวโพดอะเปลี่ยนได้แล้วครับ
เออเขามากินผลไม้กันแล้วค่ะ
นี่ก็ผลไม้ไง
อ๋อเหรอ
ข้าวโพดเป็นผักค่ะ
ผลไม้
อ๋อใช่ อยู่ไม่กินผลผักเอ้ยผักไม่กินนี่
ผัก
เอางี้ดีกว่าบอกแพ้ไปได้จบจบ
<laughs>
แพ้โอเคว่า
ทุกอย่างคือแพ้แพ้หมด
โอเค แหมนั้นมุกฉันชนะอ่ะมาปิดท้ายด้วยผลไม้สดนะคะแต่ว่าก็มีแบบช็อกโกแลตบราวนี่มาให้
ครับ
ว้
ด้วยเล็ก
เนี่ยนะครับที่ผมรอคอยเลย
า
ๆโอ้โหวางข้าวโพดทันที
กินไปเลย
วางข้าวโพดเลย
เราทานเบาๆเพราะว่าทานเสร็จเนี่ยเราก็แบบมีกิจกรรมเบาๆแค่เดินกลับเกาะเอง เดินกลับไปที่ท่าเรือแล้วเรือหมดแล้วแล้วก็เราว่ายน้ำกลับ
อ่า ว่ายน้ำกลับนะคะ
<laughs> อีกทีนึง
ตายแล้วอาบน้ำมาอีกรอบนึง
ใช่
เหนื่อยตรงนี้แหละ
เดี๋ยวทานเสร็จพรุ่งนี้ทำกิจกรรมกันดีกว่า
พรุ่งนี้ทำอะไรคะ
อยากทำอะไร เดี๋ยวเรากลับไปนอนที่บ้านของเราที่ฝั่งนู้นนะคะและตอนเช้าเราจะนั่งเรือกลับมาที่เกาะนี้เหมือนเดิม
ครับ
อืม
มาทำกิจกรรมกันต่อนั่นเอง
อืม
เป็น sport day นะคะพรุ่งนี้
ค่ะ เป็น sport day พรุ่งนี้พร้อม
นายสายสปอร์ตอยู่แล้วเฮ้ย
เอ้ย
ตอนนี้เป็นสายถ่ายรูปอย่างเดียวทั้งวันเลยบอกตรงๆเจอสองคนเนี่ย
พี่และน้อง
นั่นน่ะสิ
เดี๋ยวไปเรียกพี่หน่องมาอีกคนหนึ่งนะเทปหน้าอะไรเงี้ย
ว่ายังไม่ทันไปถึงกิจกรรมก็หมดเวลาซะแล้วค่ะงั้นเอาไว้สัปดาห์หน้านะคะมาชมกันต่อค่ะว่าติ๊กน้องเพื่อนและน้องออมจะทำกิจกรรมอะไรที่น่าตื่นเต้นกันแค่ไหนแต่ว่าช่วงหน้านะคะพบกับ Say Hi New Generation ค่ะ
Say hi, the sun from winter. It take me to the world while I say hi.